คำทำนายสุดช็อกน้อยคนที่จะมีใครมีถือว่าโคตรโชคดีเรื่องราวนี้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่โบราณได้ทำนายไว้ตั้งแต่สมัยก่อนว่ามีเพียงไม่กี่คนบนโลกใบนี้เท่านั้นที่จะได้รับพรพิเศษ จากจักรวาลและเหล่าเทวดาคนเหล่านี้มักมีสัญลักษณ์ลึกลับติดตัวตั้งแต่เกิดและสิ่งที่ติดตัวมานี้จะนำโชคลาภความมั่งคั่งและความสำเร็จมาให้แบบเหนือความคาดหมาย ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องดวงชะตาหรือเพียงสนใจความลี้ลับสิ่งที่จะเปิดเผยในวันนี้จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจและอาจเปลี่ยนมุมมองของชีวิตไปตลอดกาลคุณอาจพบว่าตัวเองหรือคนใกล้ตัวมีสัญลักษณ์พิเศษนี้ซ่อนอยู่และมันจะเป็นตัวชี้ชะตาว่าคุณคือผู้ที่ถูกลิขิตให้โชคดีแบบสุดขีด ติดตามต่อไปเพราะเราจะเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมด ทั้งสัญลักษณ์ความหมาย และวิธีสังเกตว่าใครคือผู้โชคดีจริงๆพร้อมเรื่องราวที่จะทำให้คุณขนลุก และตระหนักว่าชีวิตบางครั้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับดวงชะตาและพรพิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด โบราณกล่าวไว้ว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นผู้ที่ถือกำเนิดมาพร้อมกับบุญเก่าที่สั่งสมมาในอดีตชาติจนเกิดเป็นโชคชะตาพิเศษ ในปัจจุบันความหมายของกากบาทบนฝ่ามือนั้น ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ธรรมดาหากแต่เป็นเครื่องหมายของการได้รับความคุ้มครองจากเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะคอยดลบันดาลและประทานความรุ่งเรืองให้แก่ชีวิตอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักมีดวงชะตาโดดเด่น เรื่องมหาโภคทรัพย์เงินทองไหลมาเทมาและมักโชคดีกว่าผู้ที่เกิด ในวันอื่นๆหรือผู้ที่ไม่มีเครื่องหมายนี้ปรากฏบนฝ่ามือ นอกจากนี้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือยังมีเส้นดวงชะตาที่แข็งแกร่ง และมั่นคงเป็นพิเศษใครคิดจะเบียดเบียนหรือทำร้ายผู้นั้นย่อมไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เพราะสุดท้ายความพยายามจะพ่ายแพ้ไปเองการมีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษานั้น ทำให้ชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเต็มไปด้วยความปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งทางร่างกายและจิตใจ ความพิเศษของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้บางครั้งพวกเขาสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหรือรับรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองและผู้อื่นได้อย่างแม่นยำความสามารถนี้บางครั้งเรียกว่าเป็นพรสวรรค์พิเศษสามารถสังเกตตดวงชะตาของผู้อื่น ได้เพียงแค่เห็นหน้าหรือฟังคำพูดของเขาเพื่อนำคำแนะนำหรือคำปรึกษาที่ถูกต้องไปให้ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือเส้นกากบาทกลางฝ่ามือมักทำให้ผู้ถือครองสามารถสัมผัสกับสิ่งเหนือธรรมชาติลี้ลับที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้และสามารถนำความรู้นั้นมาใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่น ให้ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคในชีวิต ดังนั้นไม่ว่ากากบาทจะอยู่ที่มือซ้ายหรือมือขวาหากยกมือขึ้นและพบเครื่องหมายนี้นั่นแสดงว่าตัวท่านคือผู้ที่เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ส่งลงมาปกปักคุ้มครองและท่านเองถือครองบุญญาธิการอันสูงส่งอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นฟ้า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจึงถือได้ว่ามีดวงชะตาเจ้ายอดเจ้าเฮือนดวงชะตาแรงและมั่นคงไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายตามตำราโบราณโหราศาสตร์ล้วนยกย่องว่าผู้ที่มีกากบาทนี้เป็นผู้ที่ดวงแข็งมีโชคชะตาสูงและสามารถสร้างชีวิตให้รุ่งเรืองสมดังหวังได้อย่างแท้จริง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นผู้ที่ถือกำเนิดมาพร้อมกับดวงฮวงจุ้ยติดตัวมาตั้งแต่เกิด ซึ่งถือว่าเป็นพรสวรรค์เฉพาะตัวที่ทำให้ชีวิตมีความผูกพันอย่างลึกซึ้งกับเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งนี้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยมาค้ำจุนปกปักษา และอวยพรให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านดวงชะตาของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จึงมีโอกาสสูงมากที่จะถูกรางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งรางวัลที่หนึ่งหรือโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอื่นๆ จนกระทั่งถึงขั้นว่าปิดตาซื้อยังอาจถูกรางวัลได้อย่างน่าอัศจรรย์นี่คือสัญลักษณ์ของดวง ชะตาที่พลิกจากดวงร้ายกลายเป็นดวงดีทำให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือสามารถกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองมหาศาลโดยไม่คาดคิด จุดเด่นอีกประการหนึ่งของคนเหล่านี้คือมีเสน่ห์เฉพาะตัวและความนิยมติดตัวมาตั้งแต่เกิดทำให้ผู้คนรอบข้างรักใคร่เอ็นดูเป็นพิเศษ ผู้ใหญ่จะเอ็นดูเหมือนลูกหลาน ส่วนเพื่อนฝูงและคนใกล้ชิดมักให้ความเคารพนับถืออย่างสูงชีวิตจึงมักประสบความสำเร็จมีเกียรติ และได้เป็นใหญ่เป็นโตในสังคมอย่างไม่ยากเย็น ในด้านบุคลิกภาพคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมัก มีความคิดสร้างสรรค์สูงมีเป้าหมาย ในชีวิตชัดเจน และมีความสามารถในการวางแผนเพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น ได้อย่างเด็ดขาดแม้ว่าช่วงวัยเด็กอาจเผชิญกับความยากลำบาก เนื่องจากฐานะครอบครัวไม่ร่ำรวยทำให้ต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเอง และคนรอบข้างแต่ความขยันความเพียรพยายามและไหวพริบปฏิภาณของพวกเขาจะทำให้สามารถเอาตัวรอดได้เสมอ เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคนดวงชะตาของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะพลิกกลับจากหลังมือเป็นฝ่ามือกลายเป็นดวงดีอย่างเต็มตัวสิ่งที่เคยยากลำบากจะค่อยๆเบาบางลง และชีวิตจะเริ่มเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง และความสำเร็จตำราโบราณยังกล่าวเสริมว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐี โดยแท้ไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดเงินทองจะหล่นทับไม่ทันตั้งตัวและความรุ่งเรืองจะติดตามชีวิตไปตลอด เพราะมีเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองและประทานพรให้ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจึงถือว่าเป็นผู้ที่ดวงชะตาแรงมีโชคลาภ และความมั่งคั่งติดตัวมาตั้งแต่เกิด เป็นทั้งผู้ที่มีเสน่ห์มีความสามารถมีความขยัน และมีพรสวรรค์พิเศษ ในการล่วงรู้เหตุการณ์ จนสามารถสร้างชีวิตให้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยสมดังหวังได้อย่างแท้จริง และเมื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยอยู่เคียงข้างเสมอผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหากตั้งใจทำความดีทำบุญอุทิศส่วนกุศล และปฏิบัติตามหลักธรรมจะได้รับอานิสงส์มากกว่าผู้ที่เกิดในวันอื่นๆ ยังเห็นได้ชัดความดีเหล่านี้จะเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรือง และเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตทำให้ทุกการกระทำที่ตั้งใจลงไปเต็มไป ด้วยผลสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นผู้กล้าหาญกล้าคิดกล้าลงมือทำสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ และมีจิตใจแน่วแน่มุ่งมั่นต่อเป้าหมายอย่างไม่หวั่นไหวทำให้พวกเขาสามารถเป็นผู้นำได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการนำทีมในงานหรือการเป็นผู้นำในชีวิตส่วนตัวความสามารถในการตัดสินใจเด็ดขาดและมองการไกลนี้ทำให้พวกเขาเป็นที่ยอมรับและเคารพจากผู้คนรอบข้าง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะประสบความสำเร็จในหลายด้านอย่างรอบด้านด้านการเงิน จะมีเงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่องใช้จ่ายได้อย่างสะดวกสบายโดยไม่ขาดมือส่วนด้านการงานหากเป็นข้าราชการหรือตำแหน่งที่มีอำนาจจะได้รับการเลือกตำแหน่งอย่างรวดเร็วมีวาสนาและเป็นที่เคารพนับถือในสังคมอีกทั้งความสามารถในการบริหารจัดการและตัดสินใจอย่างมีวิสัยทัศน์จะทำให้พวกเขาโดดเด่นเหนือผู้ร่วมงาน ด้านความรักและความสัมพันธ์คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักมีความสัมพันธ์ที่ลงตัวสามารถเข้าใจและปรับตัวเข้ากับคู่ได้ดีหากขาดสิ่งใดในชีวิตมักจะได้รับสิ่งนั้นเข้ามาอย่างเหมาะสมทั้งเรื่องคู่ครองการสนับสนุนจากครอบครัวหรือมิตรภาพที่จริงใจในด้านธุรกิจและการค้าขายผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักจะทำธุรกิจใดๆก็สำเร็จเป็นเงินเป็นทองความยากจนจะค่อยๆหมดไปและความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่อย่างมั่นคงสรุปแล้วชีวิตที่มั่งคั่งและราบรื่นของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการทำความดีการตั้งใจทำงานการกล้าลงมือทำและการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับผู้คนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์การใช้หลักธรรมเหล่านี้จะช่วยเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรืองอย่างยั่งยืนทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสำเร็จความมั่งคั่งและความสงบสุขอย่าลืมกดถูกใจแสดงความคิดเห็นแชร์และติดตามบทความเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เผยแพร่แนวทางดีๆให้กับทุกคนต่อไปครับ